สวัสดีค่ะ พระหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วนะคะ เห็นหน้ากันทุกวันก็คงไม่เบื่อนะคะ <laughs> ไม่เบื่อป้าหมอเนาะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวัน ให้กับทุกวันเกิดนะคะ เป็นไงบ้างคะที่ผ่านมาคิดว่าน่าจะผ่าน นะ ผ่านอย่างดีนะคะ แล้วก็ในวันนี้ก็จะทำนายดวงประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ว่า มีเรื่องอะไรบ้างที่เราควรระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานั่นเองค่ะ เพื่อให้เราได้รอดพ้น แล้วก็มีความสุขทุกๆวันในการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะใช้ไพ่หลัก ยี่สิบสอง ใบนะคะ เพื่อที่เราจะได้เจาะจงเรื่องให้มันชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะ โฟกัสในวันเดียวแคบๆเนี่ย อย่างเงี้ยสั้นๆเนี่ย จะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างนะคะ อของทุกวันเกิดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ มาดูผู้ที่เกิดวัน อาทิตย์กันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คิดว่าวันอาทิตย์ก็เป็นวันเกิดวันที่สามก็เป็นวันอาทิตย์ คิดว่า ลูกค้าป้าหมอทุกคนนั้นเนี่ยคงจะ คงจะผ่อนคลายนะคะเสาร์อาทิตย์นะคงจะอยู่กับครอบครัวเนาะ นะแต่ว่าบางท่านนั้นเนี่ยหยุดไม่ได้ก็ไม่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไปหยุดเอาวันอื่น นะ ทีนี้ก็จะมาดูในวันที่สามเนี่ยเป็นไงมั่งนะของผู้ที่เกิดวัน อาทิตย์ อ่าจะไพ่จำนวนสามใบนะคะ อ่าทำนายดวง โดยรวม ว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะอ่าไพ่อันแรกนะคะ เป็นไพ่พระจักรพรรดิเห็นไหมคะอ่า ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อย่างเงี้ยก็คือหมายถึงว่าเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้านะคะ อ่าโดยบุคลิกภาพแล้วก็คือเป็นหัวเป็นเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าครอบครัว นะคะ อย่างนี้นะทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย ค่อนข้างที่มีอำนาจหน่อยหนึ่งนะมีเขาเรียกว่ามีพลังเยอะ จักรพรรดิเนี่ย แต่ว่าเขาบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยควรระมัดระวังในเรื่องของการใช้ อำนาจหน่อยหนึ่ง <laughs> นะคะ เราก็ต้องดูตาม้าตาเรือด้วยนะคะ ดูเป็นจังหวะ เรามีทั้งพระเดชและมีทั้งพระคุณก็จริงอะค่ะ แต่ในบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องมีพระคุณให้มากกว่าพระเดชนะคะตัวนี้เนาะอ่านี้ที่เตือนแล้ววันอาทิตย์ วันที่สามเนี่ยเป็นยังไงมั่ง ก็ รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า เอ่อ ค่อนข้างจะวิตกกังวลนะ The Moon เนี่ยไพ่ตัวนี้นะคะ วิตกกังวลในหลายเรื่องนะคะ อ่า ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยอย่าวิตกกังวลให้มันมากนะคะ เราก็ ใช้ชีวิตประจำวันอย่างที่เราเคยใช้นั่นแหละ แต่ระมัดระวังเรื่อง อะไรที่มันเสี่ยงๆนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่ามี มีอะไรก็ เอ่อ มีความคิดมีเป้าหมายอะไรอ่ะ มีความรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน นะ มันไม่แน่นอน เอ่อ วิตกกังวลมากกว่าค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้ โดยสรุปแล้วเนี่ยก็บอกว่าวันอาทิตย์เป็นยังไง อ่ะ เอาอยู่นะคะ ก็บอกว่าให้ ให้เรา เชื่อความสามารถ อ่า ของเราที่จะแก้ไขปัญหา ต่างๆนะคะ ไปได้ในวัน ที่สามเนี่ยนะคะ ในวันอาทิตย์เนี่ย นะ เพราะว่าเราได้ไพ่เทพแห่งเวทมนต์ก็คือหมายถึงว่าเอาอยู่เห็นไหม อ่า เป็นพ่อมด อ่า เสก ให้สิ่งที่เราคิดนั้นเนี่ยสมความปรารถนา ก็แสดงว่า ในวันที่สามเนี่ย นะคะ เช้าวันอาทิตย์เอาอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เชื่อความสามารถของเรา ให้เชื่อความมุ่งมั่นตั้งใจของเรา นะ เราก็จะสำเร็จเนี่ย ให้เชื่อเซนส์พิเศษของเรา หรือความคิดสร้างสรรค์ของเรา สามารถที่จะแก้ ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ได้เป็นอย่างดีเนาะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คิดว่าน่าจะรอดนะ อาทิตย์นี้ อ้าว ต่อไป มาดูของผู้ที่เกิดวันจันทร์บ้างนะคะ มีเรื่องอะไรบ้างที่ควรที่จะระวังนะคะ นะ อ่า สับไพ่หน่อยหนึ่งนะคะ จับไพ่จำนวนสามใบ สามใบ สามใบ อืม อ่า ไพ่ตัวต้น อ่า สี สีเดียวกับเสื้อป้าหมอเลย <laughs> สีเหลือง ความหมายก็คือคิดว่า ผู้ที่เกิดวันจันทร์น่ะ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่น่าจะหยุดนะ หยุดทำงานนะ ไปหลั่นล้านะ <laughs> ไปพักผ่อนนะคะ ไปสั้นๆนะ ไปไม่ไกลนะคะ ไปไกลแล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ย ทำงานไม่ไหวนะคะ วันจันทร์นี้ก็ต้องทำงานอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขาเรียกว่าไปละ อ่า ไปละ กูไปแล้วเว้ยนะ พักผ่อนผ่อนคลายนะคะ อย่างนี้ ก็แสดงว่าโอเคอยู่นะคะ ในลักษณะแบบนี้ ก็มีความสุขนะคะ อ่า ในวันพักผ่อนอ่าบางท่านก็ ไปหา คนรัก ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่ไปทำบุญเห็นไหมคะ พระสังฆราชเนี่ยไปทำบุญ ก็คือไปปฏิบัติธรรมแต่ก็คงไม่ทันนะนะสั้นๆนะ หรือบางท่านเนี่ยก็คงจะ ไปพักเลยนะบางท่านผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ไปพักร้อนเลยนะลาไปอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ไปทำบุญด้วยไปพักผ่อนด้วยในตัวนะดีจังค่ะน่าจะไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ อ่าสรุปแล้วว่า อ่าดีจังนะรู้สึกว่าได้รับพลังจากการที่เราได้พักผ่อน <laughs> เหนื่อยมามากอ่าอย่างนี้นะคะ วัน หนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราหยุดสักวันนึงก็ยังดีคนวันจันทร์บอก จะไปเอาคนรักนะคะพาคนรักไปทานข้าวหรือไปหาคนรักนะคะไปพักผ่อนแล้วก็ทำบุญนะหาอาหารอร่อยอร่อยทานอย่างนี้นะคะ สบายแฮปปี้นะ เพราะฉะนั้นวันจันทร์ ไม่น่าเป็นห่วงนะคะไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะ แล้วก็ขอให้วันหยุดนั้นเนี่ยเป็นวันที่พิเศษสุดนะคะไม่ว่าจะหยุดครึ่งวัน <laughs> จะหยุดวันเดียว <laughs> หรือจะไม่ได้หยุดเลยก็ให้พักผ่อนไปในตัวก็แล้วกันนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ขาอ่า ต่อไปมาดูวันอังคารบ้าง วันอังคารเป็นยังไงบ้างจ๊ะอืม อืมสามใบเหมือนเดิมจ้ะอืม อ่า วันอังคาร เออโทษเออวันอังคารนั่นแหละค่ะ วันอังคารนี่รู้สึกว่าจะ เอ่อยังไงเนี่ยในลักษณะแบบนี้ก็คือให้ระวังในเรื่องของการเดือดเนื้อร้อนใจค่ะบริวารหน่อยหนึ่งนะคะ ในลักษณะที่มีความรู้สึกว่ามัน มันจะทำให้เดือดร้อนนิดหนึ่งนะคะ อ่าสำหรับบริวารของเราก็ญาติสนิทมิตรสหายหรือคนในครอบครัวหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย ลูกน้องลูกน้องเนี่ย มีความรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ค่อยจะโอเครวมถึง รวมถึง ผู้ที่เกิดวันอังคารด้วยอย่างนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าลุ่มหลง กังวลหมกมุ่นอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ป้าหมอจะทำนายไปในลักษณะเรื่องของ คนรัก ไม่ลงตัว ขัดแย้งกันมีปากมีเสียงหรือ หรือทัศนคติไม่ตรงกัน ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ รวมถึงสิ่งที่ล่อแหลมไปในลักษณะของ อะไรที่ไม่ถูกกฎหมายนะคะหรือเราทำให้ถูกกฎด้วยให้ระวังนะ อันนี้ก็คือถ้าจะออกไปเอาแบบเบาๆนะ ขับรถขับราอะไรถ้าขับมอไซค์นะคะก็ต้องใส่หมวกกันน็อกละนะไม่งั้นแล้ว โดน คุณพี่จ่าแน่นะคะอย่างนี้เนาะ <laughs> นะวันอาทิตย์จะเป็นวันหยุดหรือจะเป็นวันผ่อนคลายกลายเป็นว่าเป็นวันตึงเครียดนะคะ นะระมัดระวังนะอันนี้แล้วก็ แก้ปัญหาได้นะคะ หลุดพันธนาการนะ วันที่สามนี้น่าจะไม่มีปัญหาเหมือนกันนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนะ นะอันนี้ก็คือ The World นะคะ ต่อไปอืมเอาอยู่เอาไหวเอารอดผู้หญิงแกร่งนะคะ ก็คือหมายความว่าปัญหาอุปสรรคมาอะไรก็แล้วแต่คลี่คลายหมดเลยวัน อาทิตย์นี้หรือวันที่สามนี้ วันอังคารก็รอดเหมือนกันนะคะรอดเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่จะต้องตักเตือนก็คือเรื่องของความที่เราคิดอะไรหมกมุ่น นะคะแล้วก็ มีความรู้สึกว่าหมกมุ่นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะคะ ให้พยายาม เอ่อเอาออกจากสมองซะมั่งนะคะมันก็จะได้ไม่ตึงเครียดมากนักนะอย่างนี้นะผ่อนคลายนะปล่อยวางนะถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารคะโอเคนะอ่าคิดว่าน่าจะรอด ต่อไปวันพุธ อ่าวันพุธเนี่ย เมื่อวานเนี่ยรู้สึกว่า พื้นดวงอาจจะดี <laughs> วันที่หนึ่งอาจจะดีรู้สึกกันนะ แต่ได้ข่าวมาแล้วรู้สึกว่าจะโอเคอยู่นะวันพุธเนี่ย อ่าทีนี้มาดูวัน เอ่อที่สามเนี่ย วันที่สามเนี่ยเป็นไงมั่งนะรอดไหมนะคนวันพุธ รอดไหมรอดไหมอ่าต้องรอดต้องรอดต้องรอดนะคะ อ่าต้องรอดสามตัวเหมือนเดิมค่ะวันพุธขา วันพุธ วันพุธรู้สึกว่าในตัวนี้ มีความรู้สึกว่า เอ่อก่อนหน้านี้สัญญาสัญอะไรเอาไว้เนี่ยกับใครเนี่ยก็ต้องไปหาเขาเลยค่ะ <laughs> ถ้าถูกหวย ก็จะขอบรรพบุรุษเจ้าที่เจ้าทางเจ้าอะไรก็แล้วแต่ของคนวันพุธอะค่ะไปทำค่ะเขารออยู่เห็นไหมคะ <laughs> ไปทำบุญ <laughs> ไปถวายสังฆทานอ่า ตามความที่เราเชื่อเขาไม่ได้ว่าไม่ได้ผิดอะไรนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือแล้วแต่บุคคลนะอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาอะไรไว้เนี่ยได้โชคได้ลาภก็ไปทำบุญนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ต้องไปค่ะอย่างน้อยหนึ่ง บริจาคค่าน้ำค่าไฟ นะคะแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเราจะได้ มีโชคมีลาภเข้ามาอีกไงคะนะคนวันพุธขาไม่ต้องวิตกกังวลอยู่ค่ะ นะ ไปซะนะคะวันอาทิตย์นี้นะหาเวลาไปซะนะคะอย่างนี้ ต่อไป อ่าเห็นไหมคะก็คงจะต้องไปอย่างว่านะเนี่ยกงล้อแห่งดวงชะตา ก็คือหมายถึงว่า วันพุธวันพุธเนี่ย เขามีความมีเซนส์พิเศษนะคะขออะไรได้อันนั้นนะเขาขอให้ปาฏิหาริย์เกิดเขาก็ได้อย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดเนี่ย การที่สัญญาอะไรไว้กับใครเนี่ยไม่ว่าจะเป็น มีตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็แล้วแต่นะคะก็จะต้องไปจัดการนะคะ ทำตามสัญญานั่นเองจ้ะคนวันพุธรอดนะ สรุป สรุปว่ารอดจริงๆด้วยนะคะเห็นไหมคะ ก็คือแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้นะคะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะคิดการสิ่งใดน่ะ สำเร็จนะคะไม่ติดขัดนะวันที่สามนี้จ้า ต่อไปคนที่ เกิดวันพฤหัสบดีบ้างนะคะเป็นยังไงบ้าง วันพฤหัสบดีนะคะถ้าเป็นครูก็คือหยุด <laughs> เป็นคุณครูก็หยุดหนึ่งวันนะคะไม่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 ได้ไปทะเลาะกับเด็ก <laughs> นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเป็นวันหยุดนะคะส่วนใหญ่จะเป็นวันหยุดทีนี้วันหยุดเนี่ยเราก็ดูว่า มีปัญหาอะไรบ้างไหมนะ ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อืมก็คงจะต้อง อ่าวันพฤหัสวันครูก็ขึ้นครูเลยจริงๆด้วย เออนะคะอันนี้ก็คือหมายถึงว่าเข้าวัดเข้าวาธรรมะธรรมโม อ่านะคะไหว้พระสวดมนต์อ่านหนังสืออ่านหนังสือธรรมะศึกษาหาความรู้พักผ่อนทำบุญเหมือนกันนะอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะวันพฤหัส ทีนี้ อ่าเห็นไหมคะใช่นะคะแล้วก็ เอ่ออยู่กับตัวเองสักวันหนึ่งนะคะคิดโน่นคิดนี่ตามสไตล์คนวันพฤหัสนะ คิดไปว่าเอ๊ะวันจันทร์นี่เราจะต้องมีอะไรที่ต้องสะสางบ้างนะ <laughs> หรือหรือว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะสิ่งที่คิดเอาไว้เนี่ย สำเร็จไหมจะดำเนิน การเรื่องใดๆที่ค้างค้างอยู่เนี่ย สำเร็จหรือเปล่าอ่าถ้าเป็นอย่างนี้สำเร็จด้วยพรสวรรค์นะคะ ด้วยพรสวรรค์นะอย่างนี้เลยนะคะ ด้วยที่มีเขาเรียกมีอะไรเต็มหัวหมดนะสำหรับชาว วันพฤหัสบดี สุดท้ายแล้ว สมบูรณ์ค่ะรอดนะรอดเนาะสมบูรณ์ the world นะคะ สมบูรณ์นะคะกินดีอยู่ดีมีสุขนะ คิดว่า ภารกิจ ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นน่ะ ของคนเกิดวันพฤหัสน่ะ ในวันที่สามเนี่ยสำเร็จนะจ๊ะ ถ้าสำเร็จแล้ว ไม่พูดมากอะเจ็บคอ <laughs> ตามภาษาวัยรุ่น <laughs> เพราะฉะนั้นต่อไป ดูของคนที่เกิดวันศุกร์บ้างนะจ๊ะวันศุกร์ วันศุกร์เป็นยังไงค่ะ มีเรื่องอะไรที่จะต้องระมัดระวังบ้างมาดูกัน นะ มาดูกันนะคะ อ่ามาดูกันค่ะ วันศุกร์จ้ะอ่าวันศุกร์นี่ก็โอเคค่ะ วันศุกร์นั้นให้ระวังมีปากมีเสียงกับผู้ กับคนรักก็ได้นะคะกับ บริวารของเราก็ได้เป็นเด็กนะ <laughs> เป็นเด็ก วัยเดียวกันหรือแก่กว่าไม่มากนะให้ระวังด้วยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นั้นเนี่ยก็คือให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะรู้สึกว่าวันอาทิตย์นะวันเป็นวันร้อนนะคะจริงอะนะคะคนวันศุกร์นี่จะร้อนตามวันอาทิตย์นะมันไม่ได้นะคะวันอาทิตย์คือวันที่สามเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องต้องต้องพยายามเย็นๆนะคะ อืมเอาเอาเย็นไว้ก่อนนะคะอย่างนี้นะ อ่าก็จะมีปัญหากับคนรักมีปากมีเสียงกันหน่อยนึงไงระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะคะห้ามใจร้อนนะคะอย่างนี้นะอืม แต่ว่า อ่าก็เอาอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ถ้าทำนายไปก็คือ หลังจากที่ถ้าสมมุติมีปากมีเสียงกันเรียบร้อยแล้วก็คงไปสังสรรค์กันค่ะเลี้ยง <laughs> ไปเลี้ยงนะคะ เลี้ยงเลี้ยง กินเลี้ยงกันอ่าอย่างนี้นะคะอุดมสมบูรณ์ช้อปปิ้งช้อปปิ้งนะ วันอาทิตย์นี้วันที่สามเนี่ยก็คิดว่า คนวันศุกร์ ผ่อนคลายอยู่กับครอบครัวอ่ะโอเคเลย วันครอบครัวนะคะ อ่าทีนี้อ่าเหมือนเดิมนะคะก็คือพระราชินี ความหมายก็คืออุดมสมบูรณ์อยู่กับครอบครัวจริงๆด้วยนะคะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณลูกคนรักนะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ได้ไป รับประทานอาหารนอกบ้านกันนะคะโดยที่คุณแม่เป็นคนเลี้ยง <laughs> อันนี้ก็อันนี้ป้าหมอพูดเล่นนะอ่านะคะถ้าเป็นแบบนี้นะก็คิดว่าน่าจะแฮปปี้นะคะ ในวันที่สามนี้นะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรส่วนคนที่ทำงานก็ คนที่ทำงานก็ถ้าดูแบบนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะให้ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆกับบริวารของเรานะคะ ที่อยู่ในสำนักงานนะคะหรือเป็นลูกน้องลูกน้องอย่างนี้นะคะก็ต้องให้ระวังด้วยนะอืม ต่อไป วัน สุดท้ายวันที่เจ็ดนะคะก็คือผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงบ้างจ้าวันเสาร์จ้า มาดูกันมาดูกันมาดูกัน อืม อ่ามันเป็นเพียงแนวทางนะคะ แต่ว่าสำหรับป้าหมอเนาะป้าหมอก็ดูทุกวันเหมือนกันนะนะดูดวงให้กับตัวเอง แต่บางครั้งเนี่ย นะคะ บางครั้งเนี่ยดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไพ่เขาชี้แนวทางมาชัดเจนมากนะคะ แต่ป้าหมอเนี่ยรู้สึกว่าจะฝืนๆดวงหน่อย <laughs> ก็เลยช้ำ <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ก็คือมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะไปทางไพ่แนะนำ <laughs> เป็นคนที่เข้าข้างตัวเอง <laughs> อย่าให้เป็นเหมือนป้าหมอนะคะ <laughs> นะอ่าสามใบ สามใบสามใบนะคะ ของคนที่เกิดวันเสาร์นะนี่ เป็นไง อ่าวันเสาร์นี่รู้สึกว่าโปรเจกต์เยอะนะคะ เอ่อคนที่เกิดวันเสาร์นี่รู้สึกว่า ถ้าวันเสาร์ไม่ทำงานเนี่ยก็จะไปทำงานพิเศษของตัวเอง นะคะ ก็จะไปหารายได้พิเศษนะหาลำไพ่พิเศษไม่ใช่ไปรำพัดไม่ใช่แบบนั้น <laughs> ก็คือไป เอาของไปส่งขายของออนลงออนไลน์หรือจัดทำ ของแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่มีไอเดียมีพรสวรรค์นะคะมีความคิดสร้างสรรค์นะ นะคนที่เกิดวันเสาร์นี่รู้สึกว่าจะ ทุก ทุกเวลาน่ะ มีความรู้สึกว่าจะเป็นเงินเป็นทองหมดนะคะหาเงินเก่ง พร้อมกับใช้เก่งเหมือนกันนะคะ เสาร์ก็ดีเหมือนกันค่ะก็คือรู้สึกว่าจะผ่อนคลายแล้วก็ทำอะไรที่เป็นของตัวเอง ส่วนตัวมากยิ่งขึ้น เช่นไปส่งของ ไปจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าไปหาลูกค้าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะไปทำงานที่เป็นส่วนตัวของเรา นะ ไม่ใช่งานประจำแต่ว่าเป็นงานเสริมของเรานะคะแล้วก็ไปวัดไปวาไปทำบุญ อย่างนี้เหมือนกันนะคะไปหาความรู้ นะคะไปเรียนไปอบรมอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะคือคนวันเสาร์นะคะ ดีจังเลยนะวันที่สามนี่ดีทุกวันเลย ดีทุกวันเกิดเลยอ้าว สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของ เอ่อเดินทางถ้าสมมติเดินทางใกล้ๆนะคะหรือไกลๆก็แล้วแต่เนี่ยคนวันเสาร์ก็ต้องระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะ ก็ให้ระมัดระวังเพราะว่า The Tower นี่เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ระมัดระวังอะไม่ได้ระมัดระวังหนึ่งอันที่สองก็คือให้ระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงนะคะ กับคนในครอบครัวบ้างกระทบกระทั่งกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ อ่าอาจจะหยุดวันนึงเนี่ยพอพบหน้ากันถึงปั๊บเนี่ยก็ปะทะคารมกันเลย หลังจากที่ไม่ได้เจอกันหกวันเอาสมมติ <laughs> พอพอวันอาทิตย์ปั๊บเนี่ยเอาละจัดเลยจัดใหญ่อย่างนี้ไม่ได้นะคะ วันอาทิตย์เนี่ย สมมุติว่าเป็นวันหยุดของเราเราก็ต้องพักผ่อนนะคะ พักผ่อนผ่อนคลาย ห้ามรบกับใคร เพราะว่าไป ในที่ทำงานนี่รบกันมามากแล้ว <laughs> พอมาถึงบ้านนี่ก็รบอีกไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะ เดินหนีซะบ้างอะไรซะบ้างเนี่ย คนที่เกิดวันเสาร์นิดเดียวนิดเดียวนะ เพราะฉะนั้น พระหมอคิดว่า ทุกวัน จะต้องดีแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ทุกวันแก้ปัญหาได้ทุกวันขอให้ ลูกค้าพระหมอทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ จะอะไรกันมากกันนักกันหนากับชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องทำเนี่ยก็ทำไป ไอ้เรื่องปัญหาก็แก้ไปนะคะอ่ามีปัญหาอะไรก็แก้ไปนะ อย่าอย่าวิตกกังวลแล้วก็ให้สามารถแก้ไขได้ทุกเรื่องนะคะ อย่างมีสตินะ ขอให้ ทุกวันเกิด โชคดีในวันที่สามมีนาคมนี้คิดการสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ